สวัสดีครับเพื่อนๆก็ มาดูของที่เข้าในที่สุดก็มาทุกคนก็ช็อกกันไปอยู่ๆพี่แกก็ส่งมานะวันนี้อะไรเข้า หลายๆท่านคงจะได้ทยอยได้รับหรือต้องไปเริ่มไป pick up ไปรับกันแล้วนะก็ มอริอาตี้ ผมชอบกลับหัวมัน <laughs> ผมชอบกลับหัวมัน มอริอาตี้ The Patriot ปกพิเศษนะปกพิเศษ แอร์ของแอนิเมตที่ว่ามีดราม่าที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเกี่ยวกับว่าเอ้ยคนจองไม่ทันนู่นนี่นั่นโอ้ทุกคนโกรธแอนิเมตนู่นนี่นั่นทำน้อยครบรอบ8ปีอะไรแก้อะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยนี่เปิดให้จอง พรีออเดอร์ซะเลยนะเราก็รอกันไปครึ่งปีมั้งน่าจะไม่ผิดครึ่งปีนะในที่สุดมันก็มาส่งแล้วนะครับเนี่ย Moriarty the Patriot ก็ ปกพิเศษของแอนิเมตนะกลับหัวผมชอบ ทำมันกลับหัวอย่างนี้ นะก็ มีอะไรอีกบ้างที่เข้ามาพร้อมๆกันก็มีของ มีฮานาโกะคุงเนาะวิญญาณติด ที่ กับโปสการ์ดนะเข้ามาคู่กันหนึ่ง มีอะไรโตเกียวเอเลี่ยน เล่ม2กับโปสการ์ดนะ ขายหมดอย่างไวขายหมดอย่างไว อันนี้ผมไม่ได้เก็บ2เรื่องนี้นะแต่ว่ามันมีการ์ดก็เอาซื้อมาเรื่องอะไรวะเนี่ย สืบลับฉบับคาโมโนะฮาชิรอน นะเล่ม4กับโปสการ์ดของเขา นะครับมีอะไรไหม สองสิง เรื่องอะไรวะ พลิกตำนานพิฆาตอสูรสองสิงเหรอ ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะมีการ์ดก็ซื้อมาไม่แพงเนาะก็ ผมว่าหลักๆที่ทุกคนตื่นเต้นแล้วรอโดยเฉพาะคนที่จองไม่ทัน จองหน้าเพจตอนนู้นไม่ทัน <coughs> ก็คงจะเป็นไอตัวเดี๋ยวผมเก็บพวกนี้ไว้ก่อน ก็คงจะเป็นไอตัวนี่แหละ มอริอาตี้ The Patriot ส่วนตัวผมเนี่ยผมมาทันนะผมทันรอบที่ ถ้าเพื่อนๆย้อนความจำกันหน่อยก็ชุดเที่ยเนาะเนี่ยโฉมงามชุดโฉมงามให้จำเต็งปกพิเศษของแอนิเมะเนาะน่ารักมากน่ารักกว่าของรักพิมพ์เยอะแล้วก็มอริอาตี้ เนี่ยเราทวนความจำกันหน่อย สงสัยต้องเก็บอีพวกนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราทวนความจำกันหน่อยว่ามีอะไรนะที่มาส่งวันนี้คือตัว ปกพิเศษแอนิเมะใช่ไหม อันนี้เหมือนก็จะเป็นปกพิเศษของหลักพิมพ์ ถ้าจะไม่ผิด เนาะเนี่ยปกพิเศษของหลักพิมพ์ อันนี้ปกธรรมดา นะนี่ปกธรรมดาปกเสียงรักพิมพ์แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ปก เฮ้ย อะไรวะ ผมมี3เล่มเลยเหรอ เฮ้ยเหรอ งงแฮะ3เล่มเลย ซื้อมาทำไมวะ <laughs> โอเคอันนี้คือปกพิเศษ ของนักพิมพ์นะครับปกพิเศษของนักพิมพ์เนี่ยเล่มธรรมดาผมซื้อมาเล่มเดียวไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็คือ เล่มปกพิเศษล็อตแรกที่ผมจองทัน นะครับ Moriarty the Patriot ผมก็กลับหัวมาอีกแล้วโดยทำสัญชาตญาณผมชอบ จับมันกลับหัวตลอดเลย เนาะอันนี้ก็คือเป็นเล่ม pre เดี๋ยวจะดูว่าต่างกันไหม อันนี้เล่ม original นะล็อตแรก เดี๋ยวผมจะดูให้เพื่อนๆทำ โอ้โห มันต่างกันนะ ดูความเข้มสีนะครับ ต่างกันนะอันนี้คือของล็อตแรก ผมว่าต่างโทนสีไม่เหมือน โทนสีไม่เหมือน โทนสีไม่เหมือนเลย โทนสีจะ อันนี้จะเข้มกว่าอันใหม่จะเข้มกว่าสีอันนี้จะอ่อนกว่า เดี๋ยวดูอีกเล่มซิเป็นไหม เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผม ทำอีกคลิปหนึ่งก็ได้ง่ายๆหรืออาจจะทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆดู มันต่างกันจริงๆนะต่างกันหน่อยนึงอ่ะ คือความเข้มมันไม่มีหรือว่ามันเก่ากว่าไม่รู้นะแต่ก็ไม่แปลกของพวกนี้ไม่แปลกนะครับอาจจะเปลี่ยน โทนคือของแต่ละล็อตเนี่ยเวลามันจะทำออกมาให้เนี่ยมัน คือควบคุมสีควบคุมคุณภาพให้เหมือนเดิมเป๊ะๆเนี่ยมันไม่ง่ายไม่ง่ายนะอันนี้ เอาจริงอันเก่าสวยกว่านะถ้าต้องพูดกันตามตรงอันเก่าจะ ดูขลังกว่าสีมันจะออกด้านๆกว่าเพื่อนๆเห็นปะ สังเกตดู สีมันจะ ด้านๆกว่านิดนึง ไม่รู้ในวิดีโอกล้องห่วยๆ iPhone รุ่นของผมนี่มันจะชัดไหมแต่ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ย มันจะด้านๆกว่าอันนี้ก็จะแบบ สีใสๆกว่าสีเข้มๆกว่าหรืออาจจะเพราะเก่าไหมเนาะ กลับหัวอีกแล้วหัวอีกแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็นี่คือของที่เข้าใหม่วันนี้หลักๆก็คือ Moriarty the Patriot ตัว Pre-order ของในปกพิเศษ Animate Pre-order เล่มที่ 14 นะครับ